ไปดูเหตุการณ์ของการที่พบว่าช่วงนี้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะมีการระบาดของธนบัตรปลอมอีกแล้วนะคะล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาคนร้ายค่ะก็ได้มีการนำธนบัตรปลอมนะคะฉบับละ หนึ่งพัน บาทไปใช้ที่ร้านเซเว่นแห่งหนึ่งกลางเมืองหาดใหญ่นะคะ โดยทางด้านของพนักงานร้านขายเซเว่นคนหนึ่งวันนี้ค่ะได้มีการนำธนบัตรปลอมนะคะซึ่งเป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ใบเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนค่ะโรงพักหาดใหญ่เพื่อลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานและก็เอาผิดกับผู้ที่นำธนบัตรปลอมมาหลอกใช้ โดยพนักงานเซเว่นคนนี้บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองคืนที่ผ่านมาค่ะมีลูกค้าซึ่งเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเข้ามาซื้อของในร้านจากนั้นได้มีการใช้จ่ายเงินด้วยธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท โดยเขาบอกว่าจำได้เลยค่ะว่าซื้อของในเซเว่นไป สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทตัวเองก็มีการทอนเงินไปให้กลับไป เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ แต่เมื่อมาตรวจดูนะคะก็พบว่าธนบัตรฉบับดังกล่าวเป็นของปลอมค่ะและก็มีรูปของในหลวงรัชกาลที่สิบเริ่มลอกค่ะจึงได้รีบวิ่งออกไปตามหาลูกค้าคนดังกล่าวแต่ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นของตัวเองจากนั้นได้รีบขับรถออกไปทันทีพร้อมกับเพื่อนผู้ชายและผู้หญิงอีก สองถึงสาม คน พนักงานร้านเซเว่นรายนี้บอกค่ะว่าตอนที่ลูกค้าคนนี้เข้ามาในร้านนะคะก็บอกว่าก็เห็นท่าทางผิดปกติแล้วค่ะจึงได้ไปตรวจดูกล้องวงจรปิดตลอดแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าก็มีเพื่อนผู้หญิงนะคะที่มาด้วยกันกับคนร้ายนะคะว่าชายคนดังกล่าวก็รออยู่ข้างนอกพยายามจะเรียกให้ผู้ชายคนที่เอาธนบัตรมาใช้รีบออกไปค่ะเพื่อที่จะขึ้นรถนะคะซึ่งชายคนนี้หลังจากที่จ่ายสตังค์เสร็จได้เงินทอนฉบับจริงเรียบร้อยเนี่ยก็ขึ้นรถค่ะแต่ปรากฏว่าก็มีการขับย้อนกลับมาดูนะคะที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านเซเว่นนี้อีกค่ะจากนั้นเนี่ยทางน้องพนักงานร้านเซเว่นก็เลยนำธนบัตรมาส่องดูอย่างละเอียดค่ะก็พบว่าเป็นแบงค์พันปลอม เบื้องต้นตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะและก็บอกว่าจะมีการประสานชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสผู้ที่นำแบงค์พันปลอมมาใช้นะคะแล้วก็จะเร่งดำเนินการติดตามตัวมาสอบสวนต่อไปนะคะถึงที่มาของแบงค์พันฉบับดังกล่าวนะคะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ ไปดูเหตุการณ์ของการที่พบว่าช่วงนี้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะมีการระบาดของธนบัตรปลอมอีกแล้วนะคะล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาคนร้ายค่ะก็ได้มีการนำธนบัตรปลอมนะคะฉบับละ หนึ่งพัน บาทไปใช้ที่ร้านเซเว่นแห่งหนึ่งกลางเมืองหาดใหญ่นะคะ โดยทางด้านของพนักงานร้านขายเซเว่นคนหนึ่งวันนี้ค่ะได้มีการนำธนบัตรปลอมนะคะซึ่งเป็นธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ใบเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนค่ะโรงพักหาดใหญ่เพื่อลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานและก็เอาผิดกับผู้ที่นำธนบัตรปลอมมาหลอกใช้ โดยพนักงานเซเว่นคนนี้บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองคืนที่ผ่านมาค่ะ มีลูกค้าซึ่งเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเข้ามาซื้อของในร้าน จากนั้นได้มีการใช้จ่ายเงินด้วยธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท โดยเขาบอกว่าจำได้เลยค่ะว่าซื้อของในเซเว่นไป สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ตัวเองก็มีการทอนเงินไปให้กลับไป เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ แต่เมื่อมาตรวจดูนะคะ ก็พบว่าธนบัตรฉบับดังกล่าวเป็นของปลอมค่ะ และก็มีรูปของในหลวงรัชกาลที่สิบ เริ่มลอกค่ะ จึงได้รีบวิ่งออกไปตามหาลูกค้าคนดังกล่าว แต่ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นของตัวเอง จากนั้นได้รีบขับรถออกไปทันที พร้อมกับเพื่อนผู้ชายและผู้หญิงอีก สองถึงสาม คน พนักงานร้านเซเว่นรายนี้บอกค่ะว่าตอนที่ลูกค้าคนนี้เข้ามาในร้านนะคะ ก็บอกว่าก็เห็นท่าทางผิดปกติแล้วค่ะ จึงได้ไปตรวจดูกล้องวงจรปิดตลอด แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าก็มีเพื่อนผู้หญิงนะคะ ที่มาด้วยกันกับคนร้ายนะคะ ว่าชายคนดังกล่าวก็รออยู่ข้างนอก พยายามจะเรียกให้ผู้ชายคนที่เอาธนบัตรมาใช้รีบออกไปค่ะ เพื่อที่จะขึ้นรถนะคะ ซึ่งชายคนนี้หลังจากที่จ่ายสตังค์เสร็จได้เงินทอนฉบับจริงเรียบร้อยเนี่ยก็ขึ้นรถค่ะ แต่ปรากฏว่าก็มีการขับย้อนกลับมาดูนะคะ ที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านเซเว่นนี้อีกค่ะ จากนั้นเนี่ยทางน้องพนักงานร้านเซเว่นก็เลยนำธนบัตรมาส่องดูอย่างละเอียดค่ะ ก็พบว่าเป็นแบงค์พันปลอม เบื้องต้นตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะ และก็บอกว่าจะมีการประสานชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสผู้ได้นำแบงค์พันปลอมมาใช้นะคะ แล้วก็จะเร่งดำเนินการติดตามตัวมาสอบสวนต่อไปนะคะ ถึงที่มาของแบงค์พันฉบับดังกล่าวนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ